สวัสดีค่ะ
แม่แก้ว ลูกนักลงทุนคนไหนเหรอคะแต่งตัวจัดเต็มมากเลยหนูนึกว่าจะไปเดินพรมแดงอะ
ไม่ใช่ลูกนักลงทุนที่ไหนหรอกจ้ะ ลูกแม่บ้านของนาย
อ๋อเหรอคะ โอ้โห แต่งตัวซะเต็มยศเลยแบบนี้เนี่ยเดินโผล่ออกมาถ้าคนข้างนอกไม่รู้เนี่ยคงคิดว่าเป็นเจ้าของบ้านนะคะเนี่ย
มุก เธอก็น่าจะรู้นะ ว่าฐานะบ้านฉันน่ะเป็นยังไง ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอจะมาทำตัวหรูหราเกินตัวได้ คนเราอ่ะจะอยู่ที่ไหน ก็ควรจะรู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่ใช่มาทำตัวเกินตัว นี่ฉันหวังดีนะเนี่ยฉันถึงได้สอนน่ะ
แต่ว่าคนบางคนน่ะเขาก็ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะคะนะแก้วอาจจะลืมตัวไปว่าตัวเองเป็นแค่ลูกแม่บ้านที่อาศัยอยู่ใต้ชายคาบ้านคนอื่นเขา นี่แต่งตัวมาเต็มยศขนาดนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอ ตั้งใจจะมาจับลูกเจ้าของบ้านน่ะ <laughs> นี่ไม่รู้จักเจียมตัวแบบนี้เนี่ยระวังจะเป็นตัวตลกให้สังคมเขานินทานะ
พอได้แล้วแบม
ขนุน แม่กับหนูแบมอ่ะ ก็แค่สั่งสอนเด็กมัน ให้มันรู้จัก อย่าหลอกตัวเอง อย่าแต่งตัวเกินฐานะ คนเขาจะได้ไม่หัวเราะเยาะลับหลัง
ใช่ค่ะนะแก้วแต่หนูคิดว่าคนบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่จะหลอกตัวเองเป็นวันๆนะคะแต่ยังคิดที่จะปีนไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของตัวเองด้วย
เออมุก ที่ฉันเรียกเธอเข้ามาวันนี้ เพราะว่า วันนี้ตาลเขาลาไปทำธุระด่วน เรื่องงานบ้านอ่ะเธอก็ช่วยดูแลแทนตาลก็แล้วกัน
นะแก้วคะแต่หนูดูๆแล้วเนี่ย มันก็เหมาะกับงานบริการดีนะคะใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวเธอช่วยเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำให้พวกเราก็พอ ไม่ต้องทำตัวเกินฐานะ
รินน้ำเปล่าให้ฉันหน่อยฉันหิวน้ำ ทำไมช้าจังเลยอ่ะ แค่รินน้ำแค่นี้ยังทำช้าเลยแบบนี้เนี่ยคงต้องฝึกอีกเยอะเนาะจะเข้าใจได้แหละ ของบางอย่างเนี่ยมันฝึกกันได้
หนูแบม คนที่เหมาะที่จะนั่งที่โต๊ะอาหารนี้แบบสวยๆสง่าๆเนี่ย ก็คงจะมีแต่หนูคนเดียวเท่านั้นแหละจ้ะ ทั้งสวย ฐานะก็ดีเหมาะสมกับขนุนที่สุดละ
ใช่ค่ะนะแก้วคนเราเนี่ยเกิดมาก็ต่างกันนะคะคนบางคนเกิดมาก็เป็นได้แค่ยืนให้บริการคนอื่นแต่คนบางคนเนี่ยเกิดมาก็ได้เป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ
ดูสิลูกขนุน หนูแบมเนี่ยเหมาะจะเป็นสะใภ้บ้านเราที่สุดละ คนอื่น ไม่ต้องเสนอหน้าขึ้นมาเทียบ
ใช่ค่ะนะแก้ว ของบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเอื้อมถึง
ผมว่า พวกเราเริ่มทานข้าวกันเลยไหมครับ ผมเริ่มหิวแล้ว
จ้ะ
มุกวันนี้สีหน้าแกไม่ค่อยดีเลยอะแกโอเคปะ
โอเค เดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ
มุก ฉันขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
มีอะไรอีก
จะมาหาเรื่องเพื่อนฉันอะไรอีกล่ะฮะ
ไม่ ฉันไม่ได้มาหาเรื่องนะ ฉันแค่อยากขอโทษมุกอะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษเรื่องอะไร เรื่องเมื่อคืน เรื่องที่ฐานะเราสองคนต่างกัน หรือว่าเรื่องลากฉันไปด่าในงานนะ
ทุกเรื่องนั่นแหละ
คำว่าทุกเรื่องของแกเนี่ยมันง่ายจังเนาะ
ฉันผิดเองอะมุก ที่ฉันปล่อยให้แม่กับแบมว่าเธอแบบนั้นน่ะ ฉันควรห้ามแล้วก็ปกป้องเธอ แต่ฉันกลับอยู่เฉยๆอะ ฉันขอโทษนะมุก และเรื่องวันก่อนที่ ฉันไปว่าแกเรื่องของเหลือ ฉันโง่เองอะ ที่เชื่อเรื่องฐานะหน้าตาอะไรแบบนั้นน่ะจนลืมความรู้สึกของคนตรงหน้าไปเลยอะ ขอโทษนะมุก
ขอโทษเสร็จแล้วไงต่อ
ฉันอยากชดใช้มันนะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกกับแม่ฉันเองนะ ว่าอย่ามาพูดกับเธอแบบนั้นอีกอะ แล้วก็
ขนุน อ๋อ ที่แท้ก็มาง้อไอเด็กนี่นี่เอง นี่ จะไปง้อมันทำไมฮะ แกนี่ฉลาดจริงๆเลยนะมุก คิดจะจับคนรวยเพื่อยกระดับฐานะตัวเองอะ
นี่พูดให้มันดีๆหน่อย
ก็ฉันพูดความจริง
แบม พอเถอะ
นี่ แกจะไปขอโทษมันทำไมฮะ คนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแบบนี้เนี่ย
มุกอยู่ที่สูง ส่วนคุณต่างหากครับ ที่อยู่ที่ต่ำ
แล้วแกเป็นใคร
คุณไม่ต้องมาสนใจผมหรอก
โอ้โห จู่ๆก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย แกนี่มันสุดยอดมากเลยมุก อ่อยคนอื่นเขาไปทั่วเลยเนาะ
แบม ฉันมาขอโทษมุกนะ ทำไมต้องมาซ้ำเติมกันแบบนี้ด้วยอะ
ไปขอโทษมันทำไม มันต่างหากที่ต้องไปกราบขอโทษแม่แก
กราบขอโทษงั้นเหรอ ทำไมฉันต้องกราบขอโทษใครด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
มุก ฉันจะไปบอกแม่ตอนนี้แหละ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาว่าเธออีกนะ ฉันสัญญา
ขนุน นี่กล้าขัดคำสั่งนะแก้วเหรอ
ถ้าคำสั่งนั่นน่ะ มันทำให้ฉันอยู่เฉยๆ และต้องทำให้คนตรงหน้าฉันโดนเหยียบ ฉันคงทำไม่ได้นะละแบม
ได้ งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกน้าแก้วดีกว่านะ ว่าลูกชายสุดที่รักของน้าแก้วเนี่ยตั้งใจปกป้องนางลูกแม่บ้านมากกว่าอนาคตของบริษัทตัวเอง
ขนุน คำขอโทษของแก ฉันได้ยินหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่การกระทำ มันจะเป็นคำตอบสุดท้าย ว่าฉันจะให้อภัยแกได้หรือเปล่า ถ้าแกพิสูจน์ให้ฉันเห็น ฉันก็จะยอมรับมัน
ได้ ฉันจะพิสูจน์นะ
มุกชิล ไปกันเถอะ
อย่าตามฉันมาอีกนะ น่ารำคาญ
ขนุน น้าแก้วคะ หนูมีเรื่องอยากจะบอกค่ะ เรื่องของนางลูกแม่บ้านกับขนุน
ขอบใจจ้ะ โอ้ ปอย
หนูไม่ใช่ขยะ และแม่หนูกับน้าหนูเนี่ย ก็ไม่ใช่คนรับใช้ ที่จะมาโดนดูถูกง่ายๆแบบเนี้ย